สวัสดีค่ะทุกคน ชื่อน้ำฝนค่ะ เป็นคนไทยใหญ่เหมือนกัน <laughs> เป็นคนไทยใหญ่มาจากพม่ามาเมืองไทยสิบสองปีแล้วค่ะพี่นก
อืม
แต่ว่าล้างจานอยู่ในครัวญี่ปุ่น แล้วเงินเดือนหนูอ่ะมันได้แค่สามร้อยกว่าเอง
อืม
แล้วก็เงินไม่พอใช้
อืม
แม่ไม่สบาย แล้วก็พาสปอร์ตก็หมดอายุ
อืม
ใบอนุญาตทำงานก็หมดอายุ
อืม
แล้วว่างานออนไลน์ไม่เคยมาทำที่นี่เป็นที่แรก
อืม อืม
ที่แรกค่ะเคยทำงานออนไลน์
กลัวไหมตอนแรกกลัวปะ
กลัวค่ะ รู้จักแอป Droppii ตั้งแต่ปีที่แล้ว เพราะว่าหนูเห็นว่าพี่เขาได้วันละแปดพันสี่พันอะไรเงี้ยหนูว่า
อืม
มันได้เยอะไป เพราะว่าหนูไม่เคยได้แบบนี้
มันจะได้จริงไหมกลัวโดนหลอกอะไรประมาณนี้
ค่ะ ค่ะใช่ใช่ไม่เคยทำเลยค่ะลาออกจากงานมาสามเดือนเต็มๆแล้ว ทั้งหมดรวมไปก็ห้าเดือนค่ะพี่นก
ได้เป็นเท่าไหร่แล้วตอนนี้
ห้าเดือน <laughs> ตื่นเต้นมากพี่ เหมือนหนูนอนฝันเลยค่ะ
ตอนนี้สี่พันจ้า
ตอนนี้สี่พันแล้วก็ อ่าห้าเดือนค่ะพี่นก
กำไรห้าเดือนมาดูกันจ้าทุกคน
ห้าเดือน ห้าเดือนค่ะ
สามแสนเกือบสี่แสนแล้ว
ห้าเดือนค่ะพี่นกตื่นเต้นมากเลยหนูนะคะแล้วก็มากินปันโรเซ่อันนี้ตอนนั้นหน้าหนูเป็นสิวมาก เอาไปสี่กล่องค่ะแล้วก็ดูแลหน้าอันนี้ค่ะแล้วก็มาจดอันนี้คือซื้อทองครั้งแรกค่ะพี่นกพี่ดาวพาไปซื้อไม่ไม่ไม่เคยเข้าร้านทองเลยหนูมาเมืองไทยหนู
อืม ไม่กล้าเข้าเลยฮะ
ใช่ค่ะหนูไปซื้อแค่ยี่สิบห้าสตางค์แล้วก็พนักงานร้านทองก็มองแล้วมองอีกอันนี้คือไปซื้อหนึ่งบาทค่ะพี่ดาวพาไปซื้อ
อืม เอ้ย
บาทที่สอง แล้วก็อันนี้สองบาทครึ่งค่ะสี่บาท
อืม
แล้วก็อันนี้อีกบาทหนึ่งอันนี้จากดอกดิสหมดเลยแล้วอันนี้ได้ไปซื้อน้ำหอมพีโอโอ้ยเข้าร้านก็
อุ้ ย
<laughs> เข้าร้านก็พี่นกหนูไม่เคยเข้าร้านแบบนี้พี่ดาวพาไป ไม่เคยเข้าไม่ไม่เคยไม่เคยได้แบบนี้เสื้อผ้าก็ไม่เคยได้ของแพงๆได้ซื้อ
มันหอมไหม ไอไอขวดละห้าพันเนี่ยมันหอมปะ
หอมค่ะหอมมากเลย
เวลาฉีดแล้ว <laughs> หอมทั้งวันเลยใช่ไหม
ค่ะได้มาเจอดอกดิสขอบคุณพี่ๆที่มาแบ่งปันขอบคุณทุกคนค่ะ
โอเคจ้าสวัสดีค่ะ
ขอบคุณระบบค่ะถ้าไม่มีระบบหนูก็ทำไม่เป็นหนูก็ทำไม่ได้ตัวเองก็ไม่เป็นขอบคุณมากๆค่ะ
ได้เลยจ้า สวัสดีจ้า